แรกอลิบอกไม่เอาไม่เอาไม่ร้องได้ไหม
ไม่ไม่ ไม่ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรไงแต่ว่าพอแบบว่าไม่ใช่เพลงตัวเองก็โอเคคิดออกแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยตื่นเต้นจังอันนี้จะร้องเพลงอะไร
คือเป็นเพลงที่แบบเพิ่งฟังเมื่อคืนเลย เพราะว่าเมื่อคืนแบบตื่นเต้นแบบจะได้มาออกสื่อแล้วนอนไม่หลับก็เลยฟังเพลงนี้มา
โอ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ย
นี่
พร้อมไหมคะทุกคนที่พร้อมแล้ว
พอละ
พร้อมละ
ห้าหก
เจ็ดแปด
In the jungle, the mighty jungle, the lion sleep tonight. In the jungle, the mighty jungle, the lion sleep tonight. มาวินมาแวะ มาวินมาแวะมาวินมาแวะ เคยฟังไหมทุกคน ชื่อเพลงว่า
เพลง
In the Jungle นะคะของ The Lion King ค่ะเนื้อเก่ามากเลยอ่ะ
อ่า แบบนี้
ก็คือฟัง
เอาไปห่างเลยนะ
ลุ้นคาดหวังเลย
ลุ้นแล้วอย่างนี้
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่แบบ
เอามาอยู่ตรงนี้
อินเนอร์อะ
พร้อมยังพร้อมยัง
ห้าสี่
ห้าสี่สามสองไป
มองนักไนติงเกลฟังเสียงไนติงเกล
กระจกทางนู้น
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วไม่คือเพลงนี้ส่วนใหญ่เวลาขึ้นไลฟ์แล้วแฟนคลับจะชอบขอให้ร้องว่าเป็นเพลงภาษาเหนือ
โอเคโอเคเริ่มเลย อ่า
จะห้องว่าใดก็ ว่าใจมันกุ้งมาปะมันปุงเนื้อเวียงเจียงใหม่เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวเนอหัวใจมันเป็นจะได้เป็นแห้งแต่แต่เออเออ ก็คอยมองแรงพอละและมองน้องไปกันใหญ่กับเปิ้ลแอบฮักบัดได้แต่กึดจะได้บักฮูละเนอ พอแล้ว
เฮ้ยน่ารักมาก
ก็นึกถึงเพลงหนึ่งขึ้นมาแล้วกันที่แบบช่วงนี้รู้สึกว่าแบบมันติดอยู่ในหัว
นี
อื่ ม
ก็อุ้ยแต่ว่าคือเพลงนี้เขาเพิ่งออกนะคะ ก็คือฟังแบบ เพิ่งฟังมาอาจจะแบบมีการดำน้ำเกิดขึ้นซึ่งทุกคนคงจะชินเพราะว่าที่ดำน้ำบ่อยมาก
ได้เลย
อืม
<coughs> พร้อมไหมคะ
อืม
<coughs> พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้ว ไม่
หนึ่งสองสาม
ไม่ ไปดิ
โอเคหนึ่งสองสามก็มันชอบเธอไปหมดชอบทุกๆอย่างชอบเธอมากกว่าใคร ก็มันชอบมาตลอดเลิกไม่ได้หรอกฉันไม่ขอเพื่อใจ สายตา และท่าทางฉันชอบเธอทุกอย่างรู้ไหม คิดถึงได้เปล่านึกถึงได้เปล่าชอบเธอมากกว่าใคร รู้หรือเปล่า
โอ้
เสียงสั่น
ฉันก็มองว่าดี ขอแค่มีแค่เธอและฉันอยู่ที่นั่นพอ ขอแค่เพียงเท่านี้ ที่ที่ดูสวยงามที่ที่ฉันต้องการที่ตรงนั้นที่ที่อยู่ข้างเธอ
โอ้